คืนนี้ทำอาหารที่บ้านไหม แน่นอน เดี๋ยวจะออกไปซื้อของ อยากให้เซินหยวนมาด้วยหรือเปล่า เอ๋ บอกให้เขามาสิ เราต้องขอบคุณเขานะ วันนี้เราได้เขาช่วยไว้เยอะเลย นี่พี่ตั้งใจจะทำอะไรนะ พอนึกถึงใบหน้าที่ซุกซนของเขาแล้วมัน ฉันก็ต้องช่วยเธอดูเขาอยู่แล้ว จะอะไรอีกล่ะ โอเค งั้นฉันจะเรียกเขามา เสินหยวน หลี่เมืองขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือในการย้ายบ้านในวันนี้ เราเลยอยากเชิญเธอมาทานอาหารเย็นที่บ้านของเราน่ะ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย ทำไมผู้หญิงเหล่านี้ถึงต้องการตัวฉันกันทั้งนั้นกันนะ เออ ช่างมันเถอะ ฉันเคี้ยวไม่ละเอียดนักหรอก ไม่ต้องปล่อยให้น้องชายลำบากหรอก ปฏิเสธฮุยฮุยและโค้ชหลิวไปเลยดีกว่า เข้ามานั่งก่อนสิ อาหารเย็นคงจะอีกสักพักหนึ่ง งั้นผมจะถือซะว่านี่เป็นบ้านของตัวเองละกัน ที่บ้านของเธอมาชวนให้รู้สึกอบอุ่นจริงๆ แล้วหลี่เหมิงล่ะ เธออาบน้ำอยู่นะ โห เสินหยวนไม่ต้องเข้ามาก็ได้ ทำไมต้องกังวลขนาดนั้นน่ะ ผมแค่อยากรู้ว่ามีอะไรให้ผมช่วยได้ไหม ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาหารก็เสร็จแล้ว เธอไปนั่งรอได้เลย งั้นผมจะคุยกับคุณในครัวละกัน ถ้าแค่คุยแล้วก็นะ แค่นั้นเองเหรอ ผมเพิ่งจะเข้ามาเองนะ เสินหยวน เธอจะทำอะไรนะ ทำอะไรน่ะเหรอ ตรงนี้มันไม่ได้นะ เธออาบน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงจะอาบน้ำช้ากว่าปกติ และไม่ค่อยออกมาเร็วนักหรอก เสินหยวน ไม่ ไม่ได้นะ ฉันซักผ้าเสร็จแล้ว พร้อมกันหรือยัง ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง เธอไม่ควรทำแบบนี้นะ ถ้าเธอทำแบบนี้อีก ฉันจะ ผมรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร อาจารย์ ฝีมือการทำอาหารของคุณยอดไปเลย คุณน่าจะไปรายการมาสเตอร์เชฟนะ เลิกประจบเถอะ น้องสาวฉันคงไม่หลงเชื่อหรอก เสินหยวน ฉันมีคำถามจะถามเธอหน่อย ว่ามาได้เลย เธอมีแฟนมาแล้วกี่คน สองคน ทำไมเหรอ รู้สึกเหมือนกำลังถูกตรวจสอบทะเบียนบ้านอยู่เลย แต่จริงๆฉันก็เปิดเผยต่อสาธารณะแค่สองคนเท่านั้น คนหนึ่งเป็นแฟนสาวมัธยมปลาย และอีกคนหนึ่งก็คือโจหวานถิง ซึ่งก็ไม่น่าเจอตัวหรอก นายดูมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ น้องสาวของฉันไม่เคยมีความรักมาก่อน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะเจ็บปวดเมื่อได้พบกับคนรวยเช่นนี้ ถ้าเธอได้รู้จักฮุยฮุย นานา และหลูหลูแล้วแล้วก็ เธอคงได้อาเจียนเป็นเลือดแน่เลย มีพี่น้องที่บ้านบ้างไหม มีน้องสาว อายุเท่าไหร่ ปีนี้เธอน่าจะอยู่ม.ปลายอายุสิบแปด สิบนาทีผ่านไป เฮ้ย หมดสักที ในเมื่อหลี่เหมิงยินดีจะรับฟังสถานการณ์ของฉัน นั่นหมายความว่าอาจารย์ได้คุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องของฉันแล้ว ดูเหมือนว่าหลี่เหมิงจะค่อยๆยอมรับฉัน ความคืบหน้าน่ายินดีมาก อาจารย์ คุณตั้งใจไว้อย่างนี้เองสินะ เสินหยวน เขากล้าทำเรื่องนี้ต่อหน้าหลี่เหมิงงั้นเหรอ ฉันประเมินความกล้าของเขาต่ำไปจริงๆ กินกันก่อนเลย ฉันขอไปล้างผลไม้แป๊บหนึ่ง อย่าเลยอาจารย์ มันดึกแล้ว คุณเหนื่อยจากการทำความสะอาดบ้าน คุณควรจะพักผ่อนให้เร็ว ผมจะไปหลังจากอาหารเย็น ผมไม่กินผลไม้ วันนี้เธอดูแปลกมากเลย เธอพูดน้อยลง ผู้หญิงธรรมดาธรรมดามันจะไม่มีความสุขเหรอ เวลาได้อยู่กับผู้ชายที่เธอชอบ แน่ใจเหรือว่าไม่อยู่กินก่อน พอดีผมมีอย่างอื่นต้องทำ ถ้าทำมากกว่านี้เห็นทีมันจะได้ไม่คุ้มเสีย อีกอย่างสนามรบต่อไปยังรออยู่ ฉันถามทุกคำถามที่ควรถามและไม่ควรถามแล้ว ข้อเสนอแนะของฉันคือทดสอบเด็กคนนี้ต่อไปให้มากขึ้น แม้ว่าเซินหยวนจะเป็นผู้ใหญ่และมีความอิสระมากกว่าผู้ชายหลายคน แต่เขาก็เป็นคนกล้ามากเกินไป เขาและฉันยังไม่ได้ยืนยันความสัมพันธ์ของเราเลย เขากล้าทำแบบนี้ได้ยังไง เสินหยวน นายไม่ได้บอกว่าอยากไปร้านกาแฟเพื่อลองกาแฟที่ฉันชงหรอกเหรอ ทำไมถึงรีบกลับบ้านนักล่ะ คุณยังมีชุดสูทสีเทากับถุงน่องสีดำอยู่หรือเปล่า เอ่อ มันทำไมเหรอ ลองเดาดูสิ นายไม่ได้บอกว่าคืนนี้จะชดเชยให้หรอกเหรอ นายขอให้ฉันเชื่อใจ แต่นายลืมมันเร็วเกินไปนะ นี่แหละคือการชดเชย ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการการชดเชยแบบนี้ เสินหยวน ผู้ชายเขาชอบแบบนี้กันเหรอ เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ชั่วโมงครึ่งผ่านไป เก้าสิบ แล้ว การออกกำลังกายแบบนี้มันจะเพิ่มความชื่นชอบได้อย่างมาก ตรวจพบว่า host ได้พัฒนาเพศตรงข้ามคนที่สองที่มีค่าความชื่นชอบมากกว่า เก้าสิบ ภารกิจค่าความชื่นชอบได้เสร็จสิ้น และจะมีการส่งมอบรางวัลในเร็วๆนี้ มาดูกันว่าคราวนี้จะได้อะไร การเจริญเติบโตความยาว เงินห้าล้าน การ์ดชุดทักษะพิเศษ มีรางวัลแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันขอดูก่อนว่าการ์ดทักษะพิเศษมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง ขอโทษทีนะนานา คืนนี้ช่วยทนหน่อยนะ เสินหยวน ทำไมข้างในมัน นานา เมื่อกี้ถามไม่ใช่เหรอ ว่าทำไมผู้ชายถึงชอบให้ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้ นี่คือคำตอบไงล่ะ <laughs> นี่ก็ดูอะไรอยู่วะเนี่ยเหี้ย